เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Medieval Dynasty นะครับผมใน part ที่ 10 แล้วนะครับ วันนี้นะก็เป็น part ที่เราจะมาสร้างอะไรให้กับคนงานเราทำกัน คืออย่างแรกเนี่ยที่ผมคิดว่าอยากจะทำก็คือในส่วนของการตัดไม้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนงานของเราที่มาอยู่บ้านเรานะครับ ก็ status นะครับผมยังไม่มีงานทำนะ no worker นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาคนเข้าไปทำงานได้ใช่ไหมพวก resource storage คือมัน status no worker อยู่ อะไรพวกนี้สมมุติ ถ้าเกิดเราอยากจะเอาเข้าไปเราจะทำยังไงเอ่ย เราต้องไปดูที่ตัวเขาหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูแป๊บนะ ไม่เคยดูเหมือนกัน detail ต้องเข้าไปดูที่ detail หรือเปล่า แล้วก็ทำการจ้างเดี๋ยวขอดูก่อนนะ อันนี้อย่างเช่น food storage ถ้าไปดูที่ detail แล้วก็สามารถที่จะจ้างได้ใช่ไหม แล้วก็ต้องเสียภาษีเพิ่มด้วยนะครับ อ๋อ เราเสียอยู่แล้วนี่ เราเสียต่อปีอยู่แล้วนะครับ เราต้องเสียค่าอะไรเพิ่มไหม แต่ว่าวันนี้ผมจะให้เขาไปเป็นคนตัดไม้ครับทุกคน part แรกวันนี้ก็คือการเริ่ม ให้คนมาทำงาน เขาตื่นยังวะ เราจะมาสร้างนี่ฮะ ในส่วนของการตัดไม้อันนี้ครับ ต้องใช้ wood log 6 อัน ตอนนี้เรามี 1 อันต้องการอีก 5 อัน แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราสร้างมาเดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำงานยังไงอะเดี๋ยวผมไปตัดต้นไม้ก่อนนะครับ ตอนนี้ต้นไม้ก็อย่างที่เห็นนะ ไปไกลเรื่อยๆแล้ว เฮ้ยเดี๋ยววันนี้นะครับ เรามีคนตัดไม้คนหนึ่งใช่ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถทำงานได้กี่งานต่อวันนะ ก็คือเดี๋ยวเราลองดูกันก่อนนะครับ ผมไม่เคยใช้คนงานทำงานมาก่อนก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูทาง map นะครับ ผมยังไม่มีคนงานทำตรงนี้เลยนะครับ นี่น่าจะเป็นเหมือง เอาจริงๆก็ยังไม่เคยเดินไป เดี๋ยววันนี้ต้องเดินไปละ part ที่แล้วบอกจะเดินไป เราจะเอาที่ตัดไม้ไว้ตรงข้างๆนี้เลยนะครับ ทุกคน ไว้อยู่ข้างๆกันสำหรับเวิร์กช็อปกับตรงนี้นะครับ ก็จะให้มันไว้ข้างๆกันคู่ๆกันไป อ่ะเรียบร้อย อ้าววางเบี้ยวอีกกู <laughs> ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆ <laughs> วางเบี้ยวนิดหน่อยฮะไม่เป็นไร เอาทางขึ้นมันคือทางนี้อ่ะ <laughs> ผมดูว่าทางขึ้นมันอยู่ทางนี้โอเคไม่เป็นไรสร้างไปแล้ว โอเคฮะ อันนี้ต้องการไม้ไม่เยอะนะครับ แต่ตรงนี้ต้องการ wood log จัดไป 1 อัน แล้วข้างบนก็ wood log 1 อัน 2 อัน แล้วก็ใส่อันนี้ฮะ ใส่ยุ้งฉาง เรียบร้อยนะครับ ที่ตัดไม้ ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะครับ โอเค แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราจะให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขามาทำงานในส่วนของที่ตัดไม้ตรงนี้เนี่ย เราต้องทำไงเอ่ย เราเข้าไปดูที่ตรงนี้ก่อน แล้วก็เข้าไปดูที่ตรงนี้ skill เขาก็ตรงนะครับ skill 5 เลยนะในส่วนของการขุด นี่คือสาย lumberjack ผมกดไม่ได้อะทำไมมันกดไม่ได้อะอ๋อ นี่ไงมาแล้ว เย่ เรียบร้อยนะครับ เป็นหญิงสาวชาวตัดไม้แล้วเขาเดินไปไหนแล้วเนี่ย เขายังอยู่ในหมู่บ้านเราอยู่ไหมเนี่ย น่าจะอยู่ในออกมาแล้ว แล้วเขามีอุปกรณ์ในการทำงานไหมผมอยากรู้จัง นี่การที่เราใช้ผู้หญิงไปตัดไม้มันดูแย่กันไหมวะเนี่ย <laughs> โอ้ เอานี้ออกก่อน โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนี่นะเขามาทำงานแล้วครับเดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไง เขาต้องทำยังไงอยากรู้เหมือนกันเขามีอุปกรณ์ไหมล่ะอุปกรณ์ที่เขาต้องทำงานนะครับอย่างเช่นที่ตัดนู่นตัดไม้ตัดอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องใช้ไหมถ้าต้องใช้ผมให้ยืมก่อนก็ได้นะ <laughs> นี่ให้ยืมให้ยืมดูสิเขาต้องการหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไง โคตรเฟี้ยวแล้วแป๊บนึงนะเราเก็บมาใช้ไม่ได้เหรอต้องรอให้เขา เอาให้เต็มก่อนนะครับ อ๋อคือเขาไม่ได้เดินไปตัดแล้วก็แบกมาคือแค่เขามาทำงานอยู่ที่ station มันก็ได้ของใช่ไหม เพราะอ๋อคือต้องเอาขวานให้เขาใช้ด้วยนะครับเอาไป เขาถึงจะมีไม้นะครับเนี่ยพอมีขวานแล้วก็มีไม้ โอเคมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ย ครับอีกสักอันเป็นของตัวเอง <laughs> แล้วเขาต้องใช้ใช่ไหมเดี๋ยวผมรอดูก่อนแล้วกันให้มันครบ1วันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำอาหารให้เขากินก่อนนะครับจะเอาอาหารเอาฟืนเอาไฟอะไรเนี่ยไปใส่ไว้ทุกๆอย่างเลยนะครับเผื่อที่เขาต้องการแล้วเราก็จะเดินไปดูไอ้ตรงถ้ำนั้นก่อนนะทุกคนนะไม่เราจะต้องทำอาหารกินกันนะฮะ มาที่ตรงนี้ก่อนเลย เราต้องการแครอท หนักหน่วงแล้วก็เนื้อมาให้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกินกันเดี๋ยวไปทำบ้านเขานี่แหละ <laughs> ขี้เกียจเดินไปบ้านเราละ จุดไฟ ฟืบโอเคแล้วก็ทีนี้ก็ จัดไปฮะเราก็จะทำอาหารให้หมด35อันเลย ทีนี้ก็จะมีอาหารกินให้กับคนในบ้านเราด้วยครับเป็น พนักงานก็ต้องมีอาหารให้เขานิดนึงนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะอดอยากปากแห้งนะครับมันก็จะไม่ดีแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเตรียมฟืนให้เขาด้วยนะครับถ้าเขาไม่มีฟืนเขาจะเอาฟืนมาจุดไฟไม่ได้นะครับ แต่ผมไม่เห็นเขาจะจุดไฟจุดอะไรเลยเพราะเห็นเขาเข้ามาในบ้านทีไรเขาก็นอนตลอดเลยนะ เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าไอ โรงงานตัดไม้ที่ทำไปเมื่อกี้เนี่ยมันดีตรงไหนแล้วก็มันเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปเมืองไปจีบแม่หญิงอีกครั้งนึงแล้วก็จะเดินไปนู่นเลยนะครับไกลๆตรงถ้ำอ่ะไม่รู้ใช่ถ้ำหรือเปล่าว่ายังไม่เคยไปเนาะ เดี๋ยวรอทำอาหารเสร็จก่อนครับอีกประมาณ เยอะเลยเอาเลยครับเสร็จเรียบร้อยนะครับทำอาหารแล้วนะครับก็ <laughs> ขอกินก่อนสัก2อันเลยกัน อ่ะจัดไปฮะกินเอาให้ประมาณนี้แล้วก็อ่ะเอาไปเก็บให้เขานะครับเก็บของก่อนแล้วกันเอาไปแครอทสตูไปเก็บให้หมดเลยเพราะว่าเขาจะต้องกินอาหารกันนะครับทีนี้เนี่ยผมก็ยังกังวลอยู่ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยถือถูกต้องใช่ไหมคือแม่หญิงเขาจะไปตัดต้นไม้ให้เราใช่ไหม ทำไมแม่หญิงเขาไม่ไปตัดต้นไม้สักทีวันนี้เฮ้ย เดี๋ยวผมจะกลับมาดูกันตอนเย็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะช่วยเขาอย่างไรเพราะว่าตอนนี้ผมช่วยได้เท่าที่ช่วยนะ เขาต้องมีอย่างอื่นที่ต้องไปทำอีกนะครับเนี่ยโอเคแม่หญิงก็ฝากเรื่องตัดไม้ด้วยแล้วกันนะครับ มีคนบอกมาว่านะครับไอ้ถ้ำเนี่ยมันอยู่แถวหลังเมืองกรอสโตเวียใช่ไหม นั่นหมายความว่ามันจะต้องอยู่แถว ตรงนี้แน่ๆเลย หลังเมืองกอสโตเวียก็คือแถวนี้ใช่ไหมทุกคนถ้าผมเดาไม่ถูกเอ้ยเดาไม่ผิดเดาไม่ถูกคืออะไร มันจะมีหมี2ตัวอยู่ พูดถึงหมีแล้วก็นะวันนี้ก็ต้องเจอกันสักหนึ่งดอกเดี๋ยวขอคราฟขวานก่อนเมื่อกี้ให้แม่หญิงไปซะหมดแล้ว แล้วต้องเอาขวานไปตี เรียกว่า wood log มาแล้วก็ craft เป็น spear นะครับแล้วก็จะไปลองดูที่ถ้ำกันดูซิว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวขอตีต้นไม้ไปล่าหมีก่อนนะครับหน้าถ้ำใช่ไหมยังไม่เคยเจอหมีนะผมอ่ะ เขาบอกว่าหลังเมืองกอสโตเวีย ได้เลย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใน map เนี้ยมันมีถ้ำกี่ถ้ำไงหรือว่ามันมีถ้ำเดียวนะครับก็ไม่ทราบได้แต่ว่าเดี๋ยวจัดเลยวันนี้ขอให้เจอหมีบอกเลยจะปาให้ไม่เลี้ยงเลย มาครับมาได้ wood spear แล้วนะครับจัดไปถือหอกเลยครับถ้าหมีเนี่ยมันตัวน่าจะดุพอสมควรเลยนะเนื้อ ถนนนี้ไปไหนเนี่ยถนนนี้ขึ้นเขาไปตัดตรงนี้ครับโอเค ผมว่าแถวๆนี้หลังบ้านเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้อยู่ใกล้ๆโดยชัดเจนเพราะว่าถ้ามันอยู่ใกล้ๆนะคนก็ต้องเจอหมีสิวะ มันอาจจะต้องขึ้นไปสูงนิดนึงปะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ยนี่เป้าเนี่ย โอเคน่าจะถูกต้องนะครับเราน่าจะขึ้นมาทางนี้แหละถูกแล้วนี่ก็คือหลังเมืองกรอสโตเวีย เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปเรื่อยๆนี่มันคือทางที่เรามาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ทางที่เราเกิดอ่ะ เดี๋ยวผมดูจุดสังเกตก่อนแถวๆนี้มันมีอะไรที่จะบ่งบอกว่าเป็นถ้ำได้บ้างเอ่ยดูจากภูมิศาสตร์ ตรงนี้คือบ้านคนนะครับ ไอ้ตรงนี้คือมันไม่ใช่ถ้ำใช่ไหมสรุปแล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะเป็นบ้านคนนะมันไม่ใช่ถ้ำแน่ๆเลย ผมว่ามันจะต้องอยู่แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยแน่ๆนะเดี๋ยวต้องเดินไปดูก่อน ผมไปสืบทราบมาว่ามันน่าจะอยู่แถวๆเขานี่แหละครับทุกคน แต่ประเด็นคือถ้าเราเจอแล้วล่ะก็มันจะต้องมีหมีนั่นก็คือสัญญาณบอกว่ามันคือถ้ำนั่นเองประเด็นคือไม่ใช่แค่ตัวเดียว2ตัวมันต้องอยู่แถวๆนี้สิตามพิกัดที่ผมได้รับรู้รับทราบมา น่าจะแถวๆนี้นะเอ๊ะตรงนี้มีถนนนะครับ แสดงว่ามันจะต้องอยู่แถวๆถนนนั่นแหละนะครับในส่วนของถ้ำเนี่ย แถวนี้ปะเนี่ย ทางสามแยก หรือว่าเราจะต้องเดินต่อไปงั้นเราจะต้องเดินหาต่อไปครับทุกคน มันจะต้องอยู่แถวหุบเขามรณะนี้แหละนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลจากใจเอ้ยเนื้อนั่นไงเจอแล้วนี่ครับ นี่คือเอ้ยแต่แป๊บนึง เราจะดีใจมากไม่ได้นี่คือหมีได้ไงโอ้โห นี่ประตูบัลเลอร์เลยชิบหายละมันน่าจะดุนะครับมันคือมันหมีแหละนะครับมันไม่ใช่หมีภูไง ผมจะต้องฆ่ามันด้วยหอกของเรา เฮ้ยจิ๊บนี่นะ แกห้าวหรือ แกห้าวหรือโอ้ยยังไม่ตายโอ้โหตายยากตายเย็น ตายยากตาย What the fuck ผมไม่มี แล้วนะครับแป๊บหนึ่งขอครับก่อนอย่าเพิ่งเดินมาอย่าเพิ่งเดินมาโอ้โหมันแรงเยอะเหมือนกันนะ แกห้าวเหรอ แกเฮ้าวเหรอ เต็มหัวกระบาล ลูกนี้มันต้องโดนลูกนี้มันต้องเต็มที่แหละทีนี้ เรียบร้อยครับเก็บ เขาบอกมี2ตัวใช่ไหมแสดงต้องมีอีก1ตัวเดี๋ยวแร่เนื้อก่อนเลยนี่คือการเจอหมีนะครับมาเจออยู่ข้างหน้าถ้ำพอดี เรียบร้อยนะอุ้ยได้อะไรมาเยอะเหมือนกันเนี่ยได้ขนได้หนังแล้วก็ได้เนื้อโอ้โห อิ่มๆเลย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเขาบอกมี2ตัวนะครับ โอ้นู่นไง คอมเมนต์เนี่ยไม่เคยหลอกใครจริงๆ2ตัวจริงๆด้วยผมต้องหาจุดยุทธศาสตร์ในการฆ่ามันก่อนครับเราจะได้เข้าไปสำรวจได้อย่างสบายใจ ไอ้เจ้าหมี ไอ้ผมว่าผมขึ้นไปบนหัวแล้วก็ปาหอกใส่แบบระดมปาหอกเหมือนแบบพวกหนังสงครามนี่ไหมปรับปรับปรับภาพอะไรเงี้ยได้อยู่นะ ตอนนี้เราอยู่บนหัวมันแล้ว นี่ไงโหจุดยุทธศาสตร์อย่างดีมันขึ้นมาไม่ได้ด้วยนะครับนี่จุดยุทธศาสตร์ดีจัดจัด โอ้ยกระตุกอะไรเนี่ยอ้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวบักปะเนี่ยโอ้บักไม่เป็นไรแต่ต้องฆ่ามันได้ด้วยกูน บักไม่เป็นเลย บักเลยบัก โอ้ my god โอ้ยขอไปหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้บักเฉย บักเฉยกระตุกกระตุกเลยแต่ว่าเราฆ่าหมีเรียบร้อยครับทีนี้ก็เดินเข้าไปสำรวจในถ้ำได้แล้วอย่างสบายใจแน่ ไปละ แสดงว่ามันคือทางเดินไปเมืองฮอนิก้าทุกคนผมจำได้แล้วจริงๆไม่ต้องจำหรอกมันคือแอ่งเนี้ย แล้วเราเดินตามทางมาครับก็นี่เลยแอ่งนี้เลยมันคือถ้ำน่าจะหมดหมีแล้วนะครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ชิบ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 แล้วชิบแล้วชิบแล้วอุ้ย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 อ้อยอ้อยโอ้โห มึงตายแล้วดิโอ้โหไหนใครบอก2ตัวใครบอก2ตัวมันมี3ตัวอืออือหืออือหือโอ้โห หลายกาดหลายกาดเหรอ หลายเกิดเหรอหลายเกิดเหรอเจอกันได้นะ ช้าแล้วมันช้าแล้ว มันโดนหอกปักหัวมันก็ต้องช้าเอาอีกดอกไหมอีกดอกไหมเลย อีกดอกไหมเลย โอ้โห ไหนใครบอก2ตัว ใครบอก2ตัวยอมรับไม่ดี ไม่มี3ตัวเกือบไปโอ้โหเมื่อกี้คือเดินชิวแล้วนะครับเหมือนเดินในพรมแดงอ่ะแบบโอ้สบายแล้ว แม่งเอ๋ยแม่งโผล่มาจากไหนอีก1ตัวเนี่ยเกือบช็อกโอ้ตกใจหมดเลย โอ้แต่ดีนะยังมี step การปาหอกที่ลึกล้ำอยู่นะครับแน่แล้วก็สบาย เอาเลยครับผมครับ torch อีก1อันแล้วกันเพราะว่าต้องเข้าถ้ำใช่ไหม เดี๋ยวมันจะมืดเอาโอเคปะ เราจะเข้าไปในถ้ำกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกนะครับก็คืออันนี้คือหินเหล็กใช่ไหมเนี่ยล็อกอ๋อนี่คือได้หินเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ไงเขาบอกว่าการที่เรามาสร้างอะไรไว้ที่ เขาเรียกว่าอะไรในถ้ำใช่ไหมมันจะทำให้เราได้ทรัพยากรหินเยอะมากๆมากๆถึงมากสุดเลยนะครับ โอเคแต่ผมยังไม่มีคนงานต้องให้ผู้หญิงมาทำงานที่นี่หรือเปล่าเนี่ยโหหินแบบ ล้ำจัด ไปไหนดีเนี่ยมันมีหินเหล็กไหมทุกคนมันมีแต่หินธรรมดานะครับแล้วผมก็ลืมเอา pickaxe มาลองขุดเล่นๆด้วยนะครับ โอ้โหลึกจัดเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือหินอะไรอ่ะอ๋อหินตีไม่ได้แต่นี้ตีได้เนาะ โอ้โห นี่มันคือถ้ำนะครับข้างในไม่มีสัตว์ประหลาดอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ <laughs> ช็อกตายเอ้ยยังมีไปอีกเหรอครับเนี่ยโอ้โหยาวเลย โอเคตรงนี้ตันแล้วเนาะ โอ้โห คือแม่งกว้างมากเลยอ่ะคือมันกว้างแบบกว้างเลยอ่ะ แล้วคือมันมีหลายแยกแบบหลายแยกจัดๆนะครับ โอ้โหไปไหนวะเนี่ยอย่าบอกออกไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่ามันโหมันกว้างเกินนะครับไม่ไหว เราเดินออกดีกว่า <laughs> ออกทางเดิมเนี่ย ข้างในมันไม่ได้มืดอย่างที่คิดนะครับเดี๋ยวผมออกทางเดิมทางไหนว่าทางเดิม ทางนี้แหละมั้ง โรงเก็บ resource เหรอหรือว่าที่ขุดนะถ้าผมจำไม่ผิดผมจำไม่ได้แล้วอะ เนี่ยที่ขุดเหมือง อันนี้ใช่ไหม โอ้โห อีกเยอะเลยอะกว่าจะได้อะ ตอนนี้ผมได้ประมาณ500อันนี้คือ 5,000 โอ้โห โคตรเยอะเลย ยังไม่ถึงขั้นที่จะขุดได้นะครับ ยังเขาเรียกว่าไงอะผมยังไม่สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีในการเก็บหินได้เพราะว่ามันยังล็อกอยู่และเทคโนโลยีผมก็ยังไม่พอนะครับตอนนี้ไปถึงขั้นไหนแล้วเนี่ย ผมอยากจะอัพบ้านดูเนี่ยตรงเนี้ย ต้องใช้อันเนี้ยไปขุดนะครับ แล้ว shovel มันมีขายไหมเนี่ย เดี๋ยวผมลองเดินไปหาดูแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่สามารถ craft ได้นะฮะ นี่ไงเอ้ยมีรั้วใหม่นะครับในการปลดล็อกตรงนี้ต้องได้500แต้มนะครับนี่คือรั้วใหม่เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ <laughs> ผมมาสายตกแต่งบ้านซะแล้วนะครับ มาสายตกแต่งบ้านก็คือไอ้นี่รั้วอย่างเดียวเลย เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันตอนนี้เรามาได้เห็นแล้วแหละว่าถ้ำมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าเราก็ยังคงทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ปลดล็อกในส่วนของก้อนหินนะสิโอเคครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับไปบ้านก่อนเราไปลุ้นกับ คนงานของเราก่อนว่าเขาเนี่ยตัดไม้ให้เราได้หรือยังผมก็ยังงงกับการใช้งานของเขาอยู่นะครับยังไม่ได้ไปคุยกับแม่หญิงเลยตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะครับเนี่ยไม่รู้เขาจะนอนตอนไปตอนนี้จะเสียมารยาทหรือเปล่าต้องรีบไป ถ้าจะไปก็ต้องไปเลยนะครับ เฮ้ยผมลืมไปผมมี quest อยู่นี่หว่าผมต้องไป craft ธนูนะครับฆ่ากวางฆ่าหมาป่าแล้วฆ่าควายอ่ะควายไบซันอะไรของเขาเนี่ย ซึ่งเราจะต้องไปฆ่าทั้งหมดนี่นะครับโอ้กวาง10ตัวเลยเหรอเนี่ย พี่มาหาน้องแล้วน้องทำงานทั้งวันทั้งคืนไม่ได้นะ สวัสดีครับ ไม่หลับไม่นอนเหรอครับเนี่ยหือแต่งตัวซะสวยเลย มาคุยกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนี่เพิ่มมาอีก5นะครับโอเคเดี๋ยววันหนึ่งเราหวังว่าเราจะได้แบบว่าแต่งงานกันนะครับกับผู้หญิงคนนี้ <laughs> การจีบผู้หญิงคนหนึ่งมันต้องใช้ความ บากบั่นมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเหนื่อยจัด ผมลองหาคนงานเพิ่มดีไหมไอคนนี้ก็เป็นสายขุดเหมือนกันนะครับนี่เนี่ยชื่อว่าอะไรเนี่ย คนนี้เนี่ยเป็นสายล่าสัตว์ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูเนตอีกทีสายล่าสัตว์ก็ได้ ให้เขาไปทำ hunting ดีไหม hunting ก็ได้นะครับเขา50 approve อ่ะโอ้ยังไม่ได้นะครับงั้นเราอาจจะต้องคุยกับเขาไปก่อนนะครับคุยเพื่อที่จะให้เขาเนี่ย ตอบตกลงกับเรานะครับไอคนนู้นนะคนนู้นเป็นสายอะไรอ่ะ ไอเจ้าคนนี้เป็นสายทำฟาร์มเหรอ ไอคนนี้ 70% approve แล้วนะแต่ผมไม่รู้จะรับมาทำอะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์กับแม่หญิงให้จบๆก่อนแล้วกันนะครับคือเขาทำงานดีหรือเปล่านะครับถ้าเกิดทำงานดีนะครับบอกเลยว่าผมจะจ้างคนมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะมาให้บ้านของเราเนี่ย มีคนงานเยอะๆผมจะได้เป็นนายจ้างนะครับจะได้แบบเลิกลำบากสักที <laughs> ตั้งแต่ part 1มาเนี่ยเราก็ทำงานย้ายเข้ามาอยู่ในนี้เป็นคนแปลกหน้านะครับผมไม่มี connection อะไรเลยนะครับวันนี้เราจะต้องมีลูกน้องแล้วนะครับแล้วเราจะเพิ่มลูกน้องไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เราเนี่ย ง่ายต่อการทำงานมากขึ้นนั่นเองนะครับทุกคน เฮ้ยหรือว่าของมันไปอยู่ใน Resource Storage หมดแล้ววะผมต้องเอะใจนิดนึงไหม โอ้นี่ไง wood log 18 อัน ใช่ไหม น่าจะใช่นะเดี๋ยวผมถ้าไม่เชื่อในสายตาแสดงว่าผม <laughs> ติ๊กไว้ก่อน18 อันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่ว่า มันเกิน18 อันไหมถ้าเกิน18 อันถือว่าแม่หญิงก็ทำงานได้ดีนะครับ เอาล่ะครับ ไปนอนดีกว่านะครับ เอาเลยครับผม แม่หญิงคนนี้เขาทำงานอยู่ใช่นะครับเนี่ยเขาไปทำงานที่เดิมแล้วครับที่โรงตัดไม้ผมอยากจะย้ายที่ตัดไม้แป๊บหนึ่งอ่ะเพราะว่าอยากจะให้มันอยู่ที่อื่นแบบดีกว่านี้ขนนกของเรา bird trap 0% แล้วนะครับได้มาอีก7ขนนกวู้สวยเลยแล้วก็น้องต่าย <laughs> น้องต่ายตายมานานมากแล้วผมไม่เคยมาเก็บเลย <laughs> น้องต่ายง้างเหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยวเช้านี้นะครับผมว่านะผมจะต้องแป๊บนึงเดี๋ยวเอาของไปเก็บในนี้ก่อนแล้วก็เก็บเบอร์รี่ไปขายสัก200แล้วกันอย่างน้อยก็ได้กำไรสักเช้านี้สักนิดนึงแล้วกันนะ ขายได้ก็คงดีหรือว่าจะเอาผักไปขายดีเฮ้ยจริงๆผักมันก็น่าจะราคาดีหรือเปล่านะผักอ่ะ เดี๋ยวผมเอาของเก็บก่อนแล้วกัน อะไรที่ยังไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ในนี้ก่อนนะโอเค ที่จริงผักตรงนี้เนี่ยเขาต้องการปุ๋ยคอกนะครับเพื่อว่าทำให้หน้าดินเนี่ยมันสามารถที่จะปลูกต่อได้นะ คือเราก็ต้องไปหาปุ๋ยคอกให้เขาแล้วผู้หญิงคนนี้เขาไม่ขึ้นไปทำงานวะทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย รู้สึกว่า ผมจะปลดล็อกอันนี้ใหม่ครับ เป็นในเรื่องของการ ขุดหินหรือเปล่า ใช่ไหม นี่ครับเขาบอกว่า worker building for mining rock นะครับ อ๋อ อันนี้เนี่ยสามารถขุดได้ ล็อกได้เกลือนะครับ ได้ limestone นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้เนี่ยเขาจะได้ iron นะครับ โอ้ยแต่อีกเยอะเลย 5,000 จะไปเอามาจากไหนวะเนี่ย <laughs> โคตรเยอะเลย เฮ้ยแต่ว่าผมสามารถสร้างนะ ใช้ wood log 8 อันใช่ไหมเอ้ย เรามีไม้นี่ <laughs> มันช่างดีจริงๆเลยนี่ <laughs> สบายละ ไม่ต้องไปฟาร์มที่ไหนเลย ผมก็ไปจ้างผู้ชายอีกคนมา แล้วก็ให้เขามาฟาร์มหินตรงนี้ โอ้โห มันช่างดีเหลือเกินนะครับ มาขอ wood log เป็น 20 อันแล้วเมื่อกี้ 18 อ๋อ แสดงว่าเขาก็มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆเลย โอเคมา ผมจะ craft เป็นอันนี้ครับ จัดไปโรงขุดหินนะครับ อันนี้คือเราต้องสร้างไว้แถวบ้านแหละ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น mining เราต้องไปสร้างหน้าถ้ำใช่ไหมอันนี้ผมเดาเอา แต่อันนี้คือมันน่าจะเป็นแบบว่าที่ขุดทั่วๆไปนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ที่ขุดหินผมจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ตรงนี้เลย ผมจะสร้างอะไรทุกอย่างเนี่ยให้มันอยู่ในละแวกบ้านนะครับ คือผมไม่อยากให้มันอยู่ไกลมากอ่ะ มันจะได้เป็นบ้านของเรานะ เป็นในส่วนของบ้านของเราไปเลยนะครับ โอเค หันหน้ามาฝั่งนี้ได้ไหม เรียบร้อยนะครับ นี่คือที่ขุดหินของเรา เราต้องเอา pickaxe ให้เขาใช้ใช่ไหม <laughs> คือผมจำได้ว่าผมซื้อ pickaxe มา ทุกคนก็น่าจะจำได้นะครับ และนี่ก็คือ pickaxe <laughs> ของรักของหวงก็ต้องเอามาให้เขาใช้ก่อน เขาต้องการอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ไปที่อันนี้ครับ ต้องการ wood log 3 3 4 3 3 3 4 12 16 นะครับ 16 แล้วรวมข้างบนอีก 4 ก็เป็น 20 นะครับ ต้องใช้ 20 wood log โอ้โห ใช้เยอะจังเลย ดูเหมือนจะไม่เยอะนะแน่แต่ก็เยอะนะแน่ wood log ดูเหมือนจะไม่พอนะครับเนี่ย คนคนเดียวทำงาน 2 งานไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องไปจ้างคนเพิ่มมาสิอย่างเงี้ย อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็จ้างผู้ชายสักหนึ่งคน ที่อยู่ในเมืองก็เป็นสายขุดเหมือนกันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราไปจ้างมาหรือไม่ก็สร้างไว้ก่อนก็ได้แล้วเราค่อยจะเจอคนถูกใจแล้วเราค่อยจ้างมาก็ได้นะครับ ก็ไม่ต่างกันนะ แต่เราสร้างไว้ก่อนไว้ตรงนี้แหละ อุ๊ย ค้อนพัง คือผมพยายามจะทำให้มันไม่ใหญ่มาก มันจะได้ดูอบอุ่นด้วยทุกคนที่ผมคิดว่าไม่อยากจะทำใหญ่ เพราะว่าถ้าเราสร้างกระจายกระจายตัวกันออกไปอย่างเช่นแบบว่าสิ่งก่อสร้างนู้นอยู่ไกลบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่อบอุ่นไง คืออย่างเงี้ยดูอบอุ่นดีนะ มันดูเป็นบ้านหลังเดียวกลุ่มเดียวอะไรอย่างเงี้ย อบอุ่นจะตายไปนะครับ ใส่ข้างบนครับ เรียบร้อยทีนี้ก็เหลือแต่หลังคาแล้วเนาะจัดไป ใส่หลังคาครับผมอันนี้ผมก็จะสร้างไว้ก่อนนะเพราะผมไม่แน่ใจว่าใช้2คนทำงานได้หรือเปล่าแต่ถ้า make sense มันก็คงไม่ได้นะก็คือจะให้เขามาขุดดินทีแล้วก็ตีหินทีตีไม้ทีมันคงไม่ได้อะเรียบร้อยครับ สวยแล้วนะครับก็คือตรงนี้ก็เป็นที่ เขาเรียกว่าอะไรนะที่ตี หินนะครับเก็บไปทีนี้ก็จะสบายหาหินได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ใช้แล้วกันเอาไว้กันก่อน ที่จริงเนี่ยทำเสื้อผ้าขายราคาก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคนเอาจริงๆนะ มันก็ดูแบบราคาดีอ่ะใช้ได้เหมือนกันนะ200นะเนี่ย นี่คือรวยเลย แต่เดี๋ยวผมอยากจะลองไปในสายของการไอ้นี่ก่อนครับมีลูกน้องมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะดีเหมือนกันนะ เฮ้ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้บีทรูทอะไรอย่างเงี้ยมันขายได้ราคาดีไหมอ่ะ เพราะว่าตอนนี้อาหารของเราก็เอาจริงๆเราก็เยอะเหมือนกันนะครับเอาไปขายมันก็ดีนะ ดูสิ มีเยอะไหมเนี่ย บีทรูท59อันละ3นะโอ้ไม่น่าจะแพง เฮ้ยไออันนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจมันคือต้นไม้อะไรแต่มันน่าจะขายได้เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหม มันก็ดูแบบราคาดีเหมือนกันเนี่ยถ้าเราดูจริงๆเนี่ยมันอันละ5บาทไปขายก็อาจจะเหลืออันละ3บาทหรือ2บาทถ้าเราเก็บให้ได้เยอะๆผมว่ามันก็น่าจะได้อยู่นะแต่มันอาจจะหายากนิดนึงเฮ้ยแต่มันก็ไม่ยากนะเนี่ยถ้าเรามีเนตรนะครับแล้วก็สามารถที่จะมองหามาได้แบบเนี้ย easy เลยนะดูดิ รวดเร็ว ทันใจสุดๆไปเลยเนี่ยดูสิเต็มเลยนะครับ ลองเอาไปเก็บไปสัก100แล้วกันเราไปขายดูว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่ นี่ไงตรงนี้เต็มเลยนี่เอ้ย เอ้ยน้องตายน้องตายน้องตายอยู่ไหนน้องตายน้องตายน้องตาย น้องตาย น้องตายนี่เรียบร้อยตายปะน้องตายอ้าวน้องตายตายเลยอ้าวน้องตาย น้องตายตายแล้วน้องตาย น้องตายบักไม่ได้ โอ้โหที่บายแล้วโอ้โหน้องตายบักไม่ได้ยินแล้วผมจะตียังไงล่ะเนี่ยโอ้เศร้าใจเก็บต่อแล้วกันเดี๋ยวเอานี่ไปขายดูซิว่าเขาจะรับซื้อป่ะนะเขาน่าจะต้องซื้อทุกอย่างแหละที่ผมอยากจะขายอ่ะ กินน้ำสักหนึ่งอึกนะครับ ฤดูกาลต่อไปก็ฤดูหน้าหนาวแล้วนะก็ เข้าสู่ความขาวโพลนอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ผมรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงอาจจะไม่เก็บไอ้นี่ขายเพราะว่ามันมองหายากเหมือนกันนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราอาจจะไม่มีเนตรเนี่ยชีวิตเราก็จะดูยากเหมือนกันนะครับเนี่ยโหหาอย่างยากเลยคือมันเป็นแบบสีมันแบบไปครับได้มา100 อันแล้วเดี๋ยวเราไปขายแบบเล็กๆน้อยๆไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่า อย่างน้อยก็ได้ตังค์มาสัก50 บาท100ก็ยังดีนะครับดีกว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้ตังค์สักบาทนะมันก็น่าเศร้าอยู่นะครับเนี่ยคือผมไม่ได้หาของมาขายเนี่ย นานมากแล้วนะครับประมาณ เป็นฤดูกาลได้แล้วอ่ะเพราะว่าผมเนี่ยอยู่กับการทำบ้านนะแล้วก็อยู่กับการทำบ้านอย่างเดียวเลยอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ นี่ต้องขายมั้งแล้วแหละไม่ไหวแล้ว คุณป้าครับผมมาขายอาหารให้ครับ อันนี้ราคา2เหรียญเราก็ได้200ดิ100อันเอ้าแพงเฉยว่ะ <laughs> ไอเซนจอนนี่ก็ได้2บาทนะครับไอเห็ดนี่ได้ประมาณ อ๋อมันเป็นเห็ดพิษเหรอ 50% โอกาสที่จะเป็นพิษนะครับ ก็ขายได้3บาทขายผมเรียกว่าขายทั้งตัวไปเลยเบอร์รี่ขายไปให้หมดเลย <laughs> แล้วผมก็ขอซื้ออันนี้สัก2อันนะครับผมนะ เดี๋ยววันหลังจะมาใช้บริการใหม่นะครับคุณป้านะครับ เอ้ยนี่โอ้โหนี่คือใครอะผู้หญิงเอ้ยผมจะมีคนงานหญิงหมดเลยมันก็ไม่น่าจะ <laughs> ใช่เรื่องวะ คุยกับคนนี้แล้วกัน approve 50% โอ้โหยังอีกไกลเลยที่ผมจะสามารถ approve ได้นะครับ ก็คงจะต้องคุยไปก่อนแล้วกันนะครับคนนี้เนี่ย skill ค่อนข้างดีนะครับโอ้โหเป็นสายฟาร์ม6สายขุด5นะครับ เฮ้ยเราสามารถเช็ค mood ได้นี่ตอนนี้ mood รู้สึกว่า mood คนงานที่บ้านเราจะดีขึ้นนะครับ จากเมื่อวาน38ขึ้นมา55แล้วแสดงว่า มีความปิติยินดีมากขึ้นในการทำงานกับเรานั่นเอง <laughs> คือมาวันแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตบ้างนะ ไม้ฟืนนู่นนี่นั่นนะครับก็ถือว่า ได้แล้วนะครับได้แล้วมาช็อปคนงานไอ้นี่เราต้องคุยให้ได้ครับผมต้องการไอ้เนี่ย ตอนนี้55แล้วใช่ไหมต้องให้ได้70ใช่ไหม วันนี้มันเป็นอากาศที่ดีนะคุณคิดอย่างนั้นไหมอ่ะบวก5ไปทีนี้ก็ยังเหลืออีกนิดนึงครับผมสามารถเชิญได้ไหมต้อง70เท่านั้นนะเนาะถึงจะเชิญได้ โอเคครับไม่เป็นไรก็ถ้าตามแผนผังของเราคนนี้นะคือคนต่อไปที่ผมจะเชิญชับเชิญมานะครับประมาณนั้นนะครับเชิญมาก็จะเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะครับกับเกม Medieval Dynasty นะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยว part หน้าผมจะลองหาวิธี อัปเกรดบ้านนะครับโดยการฉาบดินอะไรก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งผมจะต้องไปหา shovel มาแล้วก็มาฉาบนะครับไอ้ไปขุดก่อนสิเอา shovel มาฉาบทำไมเอาเสียมเอา shovel เนี่ยไปขุดนะครับไปขุดดินแล้วก็เอามาฉาบนะครับไม่รู้ว่าจะทำได้เปล่าเดี๋ยวต้องรอใน part ต่อไปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ